คันอายบ่เมา คือสิบ่โทรมา กินเหล้าแล้วจังโทรหาเอิ้นให้มาเป็นเพื่อนแก้เหงา บ่มีดีกรีคือสิบ่คิดฮอดเฮาฮักน้องก็เมื่อตอนเมาเอิ้นมาดังเก่าเอา เอาใจ บัดยามบ่เมา โทรหาก็บ่รับสายฝากข้อความก็เงียบหายจากว่าอายไปอยู่เจใด อยากขอหน้า บางวันก็ต้องทำใจ รออายเปลี่ยนนิสัยคันเมายามใด จังคิดฮอดเฮา
สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวอีกหนึ่งชุดนะครับชุดนี้จะไปจัด ตั้งนะครับในห้องคาราโอเกะนะครับหรือว่าห้องประชุมนะครับก็ตัวนี้จะเป็น power mix ตัวเดียวเลยนะครับ power mix นะครับตัวเดียวเลยหก channel นะครับ Bluetooth ยู เอส บี Effect แท้แล้วที่สำคัญนะครับตัวนี้สามารถอัดเสียงร้องได้นะครับพอเวลาพี่เสียบ ยู เอส บี ลงไปนะครับก็อัดเสียงร้องบันทึกเสียงร้องได้เวลาเราร้องคาราโอเกะนะครับชุดนี้ก็เหมาะในห้องนะครับห้องประชุมนะฮะ ห้องสัมมนาศาลาต่างๆนะครับชุดนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย จะได้ power mix นะครับหกช่องหนึ่งตัวนะครับรายละเอียดครบเลยนะครับ Bluetooth ยู เอส บี นะครับ Effect แท้นะครับเก้าสิบเก้าโปรแกรมนะครับ Bluetooth ได้ ยู เอส บี ได้นะครับ Effect แท้ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นตู้ sub bass สิบห้า นิ้วนะครับตู้ sub bass สิบห้า นิ้ว ใช้ดอก เอ็น พี อี นะครับอีกหนึ่งคู่นะครับเบสหนึ่งคู่แล้วก็กลางนะครับจะเป็น เอ็น พี อี สิบ นิ้วนะครับกลางแหลมจะอยู่ซ้ายขวานะครับต่อหนึ่งใบนะครับตัวนี้จะเป็นของ เอ็น พี อี เลยนะครับ นี่นะครับชุดนี้นะก็ข้างซ้ายนะครับเราก็จะหายสายไปสิบเมตรนะครับจะเป็น Speakon นะครับที่ตู้เบสแล้วก็พ่วง Speakon นะครับแต่ตู้กลางเป็นธรรมดาเราก็ขายเอานะครับไม่ใช่เรื่องยากนะครับชุดนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับก็ได้ไปแบบนี้แล้วก็ที่จะได้ไปก็คือจะได้สายเสียบโทรศัพท์ไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ เวลาเราต่อคอมนะเราก็ใช้สายโทรศัพท์กับสายคอมจะใช้เบอร์เดียวกันนะครับ mix ตัวนี้นะเป็น power mix นะครับสองร้อยบวกสองร้อยวัตต์ Pro Plus นะครับตัวนี้นะครับขายแยกอยู่ในราคา ห้าพัน บาทนะครับผมก็จัดชุดอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับก็จะได้ขาตั้งไปแบบนี้เลยนะครับตั้งไปด้วยนะครับ เอาไว้ในห้องเอาไว้ในที่ทำงานหรือว่าจะเอาไว้ในห้องคาราโอเกะเล็กๆนะครับตัวนี้เหมาะมากนะครับไม่แล้วไม่ต้องวุ่นวายนะครับแล้วการที่เราใช้ power mix นะครับเสียงไมค์มันจะดีนะครับเดี๋ยวผมจะเทสเสียงไมค์ นะฮะว่า เอฟเฟกต์ของไมค์นะฮะว่าเสียงมันประมาณไหนนะเดี๋ยวผมจะปรับนิดนึงนะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้ปรับนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีนะครับหนึ่งสองนะก็เสียงผมอาจจะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าเราอัดกล้องสดแล้วก็เราจะอยู่ติดถนนใหญ่นะรถจะวิ่งนะตัวนี้นะฮะ เอฟเฟกต์นะมันจะเพราะกว่า pre นะ pre ที่ใช้มันจะเป็น Echo นะส่วน ตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์นะฮะตัวนี้เบอร์ห้านะครับเราสามารถเปลี่ยนโปรแกรมได้นะครับเราว่างๆนะครับเอฟเฟกต์ก็จะเป็นสีส้มทั้งหมดนะครับคุณใช้ไมค์ช่องไหนคุณก็เปิดเอฟเฟกต์ช่องนั้นนะครับแล้วก็มาเปิดเอฟเฟกต์นี่แล้วก็มาเลื่อนสไลด์นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับหนึ่งสองนะเวลาเราอัดนะฮะบันทึกเสียงนะฮะ การร้องของเรานะฮะก็จะเข้าไปอยู่ในแฟลชไดรฟ์ทั้งหมดนะเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับให้แฟลชไดรฟ์มันเล่นเสร็จแล้วเรากดนี่นะครับอัดเลยนะครับเรากดหยุดก็ตัวนี้นะครับ stop อัดนะครับ record นะครับก็อัดแล้วนะอัดแล้วเราก็ไปหาฟังเอานะครับมันก็จะอยู่ใน ไฟล์ไดรฟ์แฟลชไดรฟ์ของเรานะก็ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับก็รับเองได้ที่หน้าร้านนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ นะครับฝากกดไลค์ติดตามนะครับ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับจากช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทาง Facebook นะครับแล้วก็ add ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ ครับ add ไลน์ได้แต่ไม่ต้องโทรไลน์มานะครับโทรเฉพาะเบอร์โทรเท่านั้นนะครับผมรับสายเฉพาะเบอร์โทรนะครับก็ใครจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ได้อยู่นครปฐมนะครับก็ให้ส่งนะครับก็ต้องโทรกันมานะครับราคานี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับแล้วก็โอนจัดส่งก่อนทุกกรณีนะครับโอนจัดส่งนะครับหรือจะปลายทางก็ต้องมาคุยรายละเอียดกันนะครับปลายทางก็มีค่ามัดจำค่าขนส่งนะครับผมก็ตามนั้นใครจะปลายทางนะครับใครอยากสะดวกปลายทางแต่ต้องมัดจำค่าขนส่งนะครับอย่างขนส่งชุดนี้ก็น่าจะประมาณไม่เกินพันกว่าบาทนะครับแค่นั้นเองนะครับมัดจำค่าขนส่งแล้วที่ค่าของก็ไปจ่ายกับพี่ได้เลยนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้หรือว่าขึ้นอยู่ตามด้านล่างนี้นะครับก็เดี๋ยวลองฟังเพลงฟังเสียงในชุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย อันนี้จบเลยนะครับ
มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอ๊กโอ๊กกำลำเนา ผักเจ๊กผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินคนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงนองแห่งเหือไทยมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินไกล นับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงจุงแหลงแตรลงตรงเสียงแคนกล่อมเสียงสอนอ่อนแล้วอ่อนเลยแล้วก็มาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานน้อง บ้านของ เฮา สองสองเลขสองเอาซ้ำอีกแล้วพ่อน เอาซ้ำอีกแล้ว มวน โอ้ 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 โอ้น้องโอ้น้อง
ก็เราจะต่อเป็นระบบสเตอริโอเลยนะครับ ก็คือต่อข้างหนึ่งนะครับ ไปตู้เบสซ้ายนะครับ ต่อข้างหนึ่งไปตู้เบสขวา แล้วก็พ่วงขึ้นไปตู้กลางนะครับ ระบบนี้ก็ จะได้เสียงที่นุ่มนะครับ ฟังรู้เรื่องแล้วก็จะเป็นระบบสเตอริโอนะครับ เวลาเราเล่นระบบนะเป็นสเตอริโอก็จะดีที่สุดนะครับสำหรับเครื่องเสียงนะครับ ก็สำหรับชุดนี้ หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ใครสนใจก็เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ จะโทรเบอร์นี้หรือว่าจะ add ไลน์หรือว่าจะไปติดตามทาง Facebook ก็หรือว่าจะไปติดต่อทางเพจก็ติดต่อเข้ามาชุดนี้ หมื่นสี่พันเก้าร้อย เดี๋ยวรอลูกค้ามารับช่วงบ่ายนะครับ ขอบพระคุณครับลาเพียงเท่านี้นะครับ
เข้าเมืองกรุงเสียงแคนกบเสียงส่งตุงลุงตุงอะไรแต่ลุงตรุง
เจ้าเฮ้
เสียงแคนกล่อมเสียงสอนอ่อนแล้วอ่อนแล้วอีแล้ว มาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานโล
ครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ